สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระผงกระเบื้องหลังคาโบสถ์นะคะ หลวงพ่อโสธรค่ะ ด้านหน้าก็จะมีทาทองนะคะ สภาพก็ยังคงสวยงามเลยนะคะ ปกติแล้วก็ออกเมื่อปี 3 กว่านะคะ ถ้าจำไม่ผิดประมาณปี 38 นะคะ แบบนี้เรียกว่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ ท่านที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปพร้อมกับ ID Line และเบอร์โทรศัพท์อิ่มอยู่ติดกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ